สวัสดีครับพบกับนาทีข่าว NOW ยี่สิบหก ใกล้จะถึงเวลาบ่ายสามโมงแล้วที่ ดี เอส ไอ ขีดเส้นตายนะครับสำหรับกรณีของผู้ที่อยู่ในวัดพระธรรมกายแล้วไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่แจ้งไว้กับทาง ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ วันนี้เข้มขึ้นเรื่อยๆสำหรับการติดตามล่าหาตัวพระธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดนะครับหลังจากสามวันที่ผ่านมาคว้าน้ำเหลววันนี้เลยกระชับวงขึ้นอีกบุคคลภายนอกจะพระจะโยมใครที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่ถูกตรวจสอบแล้วจะต้องออกในพื้นที่ภายในบ่ายสามโมงซึ่งนี่ก็ถึงเวลาแล้วทำให้บรรยากาศน่าจะร้อนขึ้นพอสมควรคุณยาดาจักรชัยผู้สื่อข่าวของ NOW ยี่สิบหก เกาะติดจากที่วัดพระธรรมกายนะครับเดี๋ยวจะไปเกาะทุกความจริงไปดูกันบ้างว่าตอนนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างไรปฏิกิริยาของลูกวัดเป็นอย่างไรพระสงฆ์ในวัดเป็นอย่างไรเพราะที่ผ่านมาทาง ดี เอส ไอ ให้ข้อมูลในลักษณะแบบนี้ครับคุณผู้ชมว่าแม้ว่าจะเข้าไปตามสถานที่ต่างๆได้สะดวกแต่จะมีปัญหาใหญ่ก็คือมีกลุ่มบุคคลภายนอกเข้ามาในวัดและที่สำคัญอาจจะเข้ามามีปฏิบัติการที่มีผลกระทบกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งหลังจากที่ ดี เอส ไอ แถลงเมื่อเช้าที่ผ่านมาบอกว่าให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายออกจากวัดลักษณะคือจะไปตรวจสอบหนังสือใบสุทธิของพระภิกษุรวมถึงตรวจสอบผู้ที่พักอยู่ในเต็นท์ที่พักประตูห้าประตูหกแล้วก็ไปค้นภายในรอบๆบริเวณวัดตามบัญชีรายชื่อที่ศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายตอนนี้เตรียมมานะครับคำถามคือหลังบ่ายสามโมงที่ ดี เอส ไอ เขาบอกเอาจริงเอาจังเป็นอย่างไรติดตามกับคุณยาดาจักรชัยเกาะติดจากพื้นที่ครับ
ดี เอส ไอ นะคะมีคำสั่งให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายค่ะออกจาก ภายในเวลา ห้านาฬิกาของวันนี้ค่ะ นี่นะคะ ศิษยานุศิษย์แล้วก็พระนะคะยังคง
ครับคุณผู้ชมครับดูภาพต่อไปนี้ที่คุณยาดาจักรชัยเกาะติดมานะครับค่อนข้างโกลาหลพอสมควรดูภาพก็เป็นศิษยานุศิษย์คนในวัดหลังจาก ดี เอส ไอ ขีดเส้นตายบ่ายสามคนที่ไม่มีชื่อที่ถูกส่งกับ ดี เอส ไอ ต้องเคลียร์ออกจากพื้นที่ทั้งหมดสื่อมวลชนทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนตอนนี้กรูกันเข้าไปนะครับในลักษณะแบบนี้เพราะว่าเขาเข้มกันตั้งแต่เที่ยงแล้วลักษณะแบบนี้ฮะวิ่งกันแบบนี้ออกจากรั้วของวัดพระธรรมกายเพราะจะมีโทษนะครับตามคำสั่งของที่ทาง ดี เอส ไอ บอกอาจจะโดนจับหรือปรับถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าไปตรวจสอบรายชื่อถ้าเป็นประชาชนก็ต้องไปตรวจสอบกับฝ่ายปกครองถ้าเป็นพระก็ต้องไปตรวจสอบกับฝ่ายศาสนาเขานี่ก็จะเป็นของพระสงฆ์เช่นเดียวกันนะครับที่ทยอยเดินทางออกมาจากวัดพระธรรมกายเพราะว่าในวัดพระธรรมกายจะมีที่พักที่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่จำนวนหนึ่งเท่านั้นและจะมีผู้ที่สามารถไปค้างอ้างแรมอาศัยอยู่ในวัดพระธรรมกายได้จำนวนหนึ่งดังนั้นผู้ที่ไม่มีที่อยู่ก็จะต้องออกไปเพื่อให้เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่นะครับแต่นี่คือบรรยากาศสังเกตดูตรงประตูนะครับสีหน้าสีตาของพระสงฆ์องค์เจ้ารวมไปถึงประชาชนเมื่อสักครู่นี้ดูมีปฏิกิริยากับเจ้าหน้าที่พอสมควรและนี่คือภาพสดตอนนี้ จากวัดพระธรรมกายนะครับตอนนี้เคลียร์กันบริเวณจุดที่เป็นประตูทางออกของวัดพระธรรมกายคุณยาดาไปตรวจสอบในพื้นที่โดยเฉพาะจุดที่เป็นประตูห้าประตูหกก็จะมีลูกศิษย์อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับตอนนี้พยายามที่จะเข้าไปเคลียร์ในสถานที่เพราะว่าที่ผ่านมามีคนเป็นพันคนครับที่เข้าไปอยู่และตอนนี้จะต้องเคลียร์และที่ผ่านมามีปัญหากับเรื่องของการทำงานเจ้าหน้าที่ครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติการได้กลุ่มคนเป็นพันคนบล็อกพื้นที่สำคัญเอาไว้หมดจะขยับไปทางไหนก็จะเจอกับคนบล็อกเจ้าหน้าที่จึงให้ข้อมูลว่าไม่อยากจะให้ความรุนแรงเกิดขึ้นเลยต้องเคลียร์คนออกไปก่อนเพื่อที่จะเข้าไปตามหาพระธรรมชโยได้ถึงตัวขณะที่พลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเดินทางมาเจรจากับ ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายและก็พระสงฆ์ที่เดินทางออกมาจากประตูห้า หลังจากที่กระแสมวลชนกดดันพอสมควรและเจ้าหน้าที่มองว่าเป็นกำแพงมนุษย์อีกชั้นหนึ่งหรือไม่ ทางพลตำรวจโท ชาญเทพพยายามพูดนะครับตะโกนเมื่อสักครู่นี้ผ่านเครื่องขยายเสียงขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบถ้าไม่สงบคุยไม่รู้เรื่องขอให้ทั้งศิษย์ทั้งพระนะครับตอนนี้ที่มารูมารวมตัวกันแล้วก็มาเป็นกำแพงมนุษย์กับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยกลับเข้าไปในวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ดูท่าจะยังวุ่นกันอยู่แล้วฮะสำหรับวัดพระธรรมกายนี่ครับและภาพตอนนี้ก็จะเป็นภาพที่พระสงฆ์นะครับเมื่อสักครู่ก็จะพยายามเอาแผงกั้นมาเดี๋ยวรายละเอียดนะครับเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะว่านั่นคือภาพก่อนบ่ายสามโมงหลังบ่ายสามโมงเป็นอย่างไรติดตามกับพิกัดข่าว NOW ยี่สิบหกครับ